ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เอาหลังจากที่แล้วมันนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ พอดีขาดหายไปหลายมื้อครับ พอดียากกับงานขุดมันจักหน่อยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ครับก็ดันดินเข้าเฮือนเจ้าของครับผม พอดีฝนสิตกนะ เดี๋ยวมันสิเหนียวครับ มันเป็นดินไอ้ลูกรังอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นดินดากพร้อม เดี๋ยวเบิ่งความแรงของ 45 ครับ คันใหญ่ก็เติมน้ำมันครับ เดี๋ยวออกไปเฮ็ดงาน คันน้อยก็สิไปเฮ็ดงานครับ อีกคนละหม่องครับ ต่างคนต่างไปครับผม เดี๋ยวก็ดันดินเข้าเฮือนถ่า ซ้ำเติมน้ำมันแล้วครับ 5045 ครับ ใบมีด TT First ความยาวก็จะอยู่ประมาณ 2 เมตรครับผม สำหรับความยาวของใบมีด เดี๋ยวเบิ่งการทำงานของเพิ่นครับ ดันดินกองรถ 10 ล้อครับ สองรถ ต้นละ 400 เสียงจะออกแน่นๆครับ สำหรับ 5045 ครับ นี่หลังคาสูงครับ บ่ทันได้ตัด ใบมีด 2 เมตรก็พอดีครับ สำหรับผม ผมว่าพอดี ถ้าเป็นของกรีนซิสเต็มนี่เมตร 80 มันก็ทรงสั้นครับ ทรงสั้นโพด นี่พอดีเลย เวลาถ้าใบมีดมันกว้างนี่ เวลาเราเก็บงานนะครับ มันสิเก็บได้ละเอียดกว่านะครับผม สิเก็บงานได้ดีกว่าว่าซั่นซะ เครื่องยนต์ครับ 2,900 ซีซีครับ บ่มีเทอร์โบ ก็กำลังหาเทอร์โบอยู่ครับผม ผู้ใดมีของจอห์นเดียร์ 5050D นะครับ หรือว่า 5075 สิก็ของถอดนะครับผม ผู้ใดมีก็ส่งข่าวนะครับผม สำหรับโบเดิมเนาะ ผู้ใดที่เพิ่นไปใส่เทอร์โบแต่งสินะครับ ของเก่าถอดออกนะครับผม อยากขายก็ทักบอกได้ครับผม ให้เบอร์โทรมาก็ได้ในคลิป เดี๋ยวผมจะติดต่อไปเอง สำหรับเทอร์โบนะครับ เป็นโบเดิม เดี๋ยวสิเอามาใส่ 45 ครับ ถามว่าเดิมๆมันแฮงบ่ ผมก็ว่าแฮงอยู่ แต่ว่าถ้าโดยอารมณ์นะครับ กับ 5050D ผมว่ารุ่นนี้มาเร็วครับ รอบมาเร็วเบิดไวนะครับ แต่ว่า 50D นี่มันจะไปอัดได้เรื่อยๆครับ รอบก็เอาง่ายๆว่ามีกำลังสำรองอะครับผม เทอร์โบเนาะ มันก็สิปัจจัยยาวกว่านี้น้อยหนึ่งครับ ก็คือจั่งส่งไปเร็วกว่ากันน้อยหนึ่งอยู่ คือว่าแหละครับ เทอร์โบกับบ่เทอร์โบมันก็แฮงต่างกันอยู่ อันนะครับ ผู้ใดมีก็ส่งข่าวนะ สำหรับเทอร์โบนะครับ ดินก็มีแต่ดินเหนียวนะครับ ฝนตกมานี่เหนียว เฮ็ดยาก หลังคาสูงหลายระวังยากครับ เดี๋ยวจั่งสิตัดออก เดี๋ยวว่างๆก่อน ยังมีอีกหลายอย่างครับที่ต้องเฮ็ด คาด ต่อขาคาดนะครับผม เฮ็ดคาดนิ่มว่าซั่นซะ ตัวนี้ก็มีใส่น็อตระบายครับ คานหน้า แล้วก็ฝาไฮครับผม ที่ใส่ ด้ามต่อใบมีด ด้ามต่อบานหลัง พอฝนตกมาก็แล้วมันก็พอดีปลูกมันครับพี่น้อง งานก็เรื่อยๆครับ ช่วงนี้ ไปเรื่อยๆ ตอกไถไฮ่ครับผม ไปผู้ละหม่องเลยวันนี้สามคน สามคนสามคันครับ ผู้ละหม่องไปเลย ผมก็สิเอารถใหญ่ไปงานชั่วโมงนะครับ เด็กน้อยเขาก็สิเอารถไปไถพรวน งานเป็นไร่ครับ โซ่บ่ได้ขันในทางแน่ๆ เพราะว่ายกพานออกจากนี้ครับ บ่ได้ขัน เอาสูบออกซื่อๆ เพราะว่ามันได้ดุดดิน ไม่มีที่เปิดก็อุ้มดินดีครับ อุ้มดินดีอยู่ เอาไปเขาฟังพุ้นน่ะ มันหลายแล้ว เดี๋ยวจะเอาแถวนี้ใส่ เอาไปดันดินกับรถ 10 ล้อนี่ รถดัมป์จั่งซี้นะครับผม ผมว่าพอดีครับ <laughs> น้ำหนักมันได้ครับ มันก็สิดันดินดีเนาะ ดินส่ำรถดัมป์นี่ก็คราวเดียวครับ ตำคราวเดียว โอ้ อุ้มดินได้บักหลายๆ เลย เอา ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วรอชมนะครับผม การทำงานครับ เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ